แต่ผู้คนคงกล่าวขานเรื่องการตายของแกไปอีกนาน
ข้าไม่ว่าอะไรหรอก อาจจะถูกทุกคนลืมเลือนไปอะ แต่ว่า จิตวิญญาณของข้าน่ะ จะยังคงอยู่ต่อไป
อีกหนึ่งวีรบุรุษในตำนานที่ถึงแม้เขาจะตายไปแล้วแต่เจตจำนงของเขานั้นยังคงอยู่ก็คงจะหนีไม่พ้นโคสึกิโอเด้งและภารกิจในวันนี้ของคู่บานะครับผมเราเนี่ยจะจำลองนะครับการเป็นโคสึกิโอเด้งกันการผจญภัยเทื่อนี่สิเป็นแบบใดถ้าเกิดเพื่อนๆพร้อมกันแล้วนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กับคู่บากันด้วยนะครับผมถ้าเกิดกดไลค์กันแล้วเนี่ยก็ไปรับชมกันได้เลยครับ ความรักเนี่ยก็เหมือนกับลาวาถึงเอวพี่จะไม่ติดไฟแต่ถ้าใช้ลาวาบักระวังติดใจ เอานี่ไปบริการขั้นต่ำเพียงแค่สิบสามบาทในรูปแบบของ ไอ ดี Pass แต่ถ้ายังไม่จุใจนะครับผมก็มีบริการ วี ไอ พี Server ขั้นต่ำเพียงแค่ยี่สิบบาทเท่านั้นและมีบริการครับผมกด game pass กดผลปีศาจ map อื่นๆอีกมากมายที่ให้มาถึง rate เจ็ดราคาสุดคุ้มขนาดนี้จนต้องถามว่าไอไอมีบ่ไอเพื่อนๆคนไหนที่สนใจนะครับผมลิงก์เนี่ยอยู่ใต้คลิปวิดีโอตัวนี้เลยและด้วยความที่ว่าเราครับจะจำลองให้เหมือนกับโอเด้งมากที่สุดเนี่ยซึ่งเรานะครับผมก็เลือกในส่วนของ Fighting Style นะครับผมหมัดมาหนึ่งอย่างพร้อมกับวิชาดาบคู่ของโอเด้ง <laughs> สำคัญมากเลยครับโอเด้งเนี่ยต้องเป็นเผ่ามนุษย์ด้วยนะเพราะว่าโอเด้งก็ถือว่าเป็นมนุษย์นะเว้ยเริ่มต้นมาครับก็ทักทายพวกโจรที่เกาะแรกซะหน่อยแต่ดูเหมือนว่าเราเนี่ยจะแข็งแกร่งเกินไปแหมดูเลเวลก็รู้แล้วบอกว่าด้วยความที่ว่าข้านั้นแข็งแกร่งเกินไปข้าจึงตัดสินใจที่จะออกเรือเพื่อไปเผชิญโลกกว้างที่รอข้าอยู่ในขณะนั้นตัวข้าก็ได้จอดเรือเทียบท่าที่เกาะแห่งหนึ่งซึ่งเกาะแห่งนี้นะครับผมเป็นเกาะที่มีลิงอยู่หยิบดาบคู่ขึ้นมาครับทักทายลิงแถวนี้ซะหน่อย <laughs> แต่ดูเหมือนว่าจะอ่อนแอเกินปุยมุยในขณะเดียวกันครับเราเสี่ยงตาน้อยเนี่ยเราก็เห็นนะครับผมใครบางคนที่อยู่ในห้องนี้เอ้ยเดี๋ยวก่อนนี่มันแชงคูดหรือผมแดงจังนี่เนาะหนึ่งในระดับสี่จักรพรรดิเลยนะเฟยซึ่งโอเด้งนะครับผมหรือคู่บาของเราเนี่ยก็ขอทักทายด้วยวิชาดาบคู่ของโอเด้งซะหน่อย <laughs> เป็นไงเคลือบฮาคิซด้วยนี่หน่อยครับผมวิชาดาบคู่โอเด้งสิบหัตแดนสวรรค์โอ้โหฟันทีเดียวยังไม่ตายเลยนะครับเนี่ยสงสัยต้องต่อด้วย skill สองวิชาดาบคู่โอเด้งฐานน้ำตกสวรรค์เฮ้ยเราจะเกินปุยมุยสามารถจัดการได้แบบง่ายดายเลยเห็นแบบนี้เนี่ยข้าน่ะก็แข็งแกร่งนะเดินเข้าไปสักหน่อยครับก็เจอราชาแห่งเกาะนี้อ๋อยังไม่ได้พูดชื่อทาไม้ตายเลยในขณะที่เราครับแล่นเรืออยู่ดีๆเนี่ยก็มีใครบางคนนะครับผมพยายามขับเรือชนเรา สงสัยอยากจะข้องใจซะหน่อยเรานะครับผมก็เลยขึ้นเรือเนี่ยไปหาเขาเลยดูซิว่าเขาข้องใจหรือเปล่า <laughs> นะครับโอ้ที่สำคัญควักผลแสงขึ้นมาโชว์เราแล้วก็ Fighting Style นะครับผมสายฟ้าเนี่ยช็อตเราซะด้วยอ่ามาเล่นผิดคนละไอ้หนูมานี่เลยนะครับผมไอ้ผู้ที่จะมารุกรานแคว้นวานโนของข้ามาเจ้าจะหนีไปไหนนะครับผมเว่ยเซาเทียนเรียกได้ว่าไล่ตามนะครับผมแบบกัดไม่ปล่อยเลยทีเดียวบังอาจโจมตีเราก่อนนะครับผมข้าน้อยผู้นี้เนี่ยก็ไม่ยอมแพ้เช่นเดียวกัน เจอนี่หน่อยวิชาดาบคู่โอเด้งฐานน้ำตกสวรรค์จบเรียบร้อยครับผมถึงแม้เจ้าจะเป็นผู้อ่อนแอแต่ก็ไม่ควรจะไปรังแกใครก่อนนะต้องสั่งสอนซะหน่อยในขณะนั้นครับคูบาของเราเอ้ยไม่ใช่คูบาโอเด้งเอ้ยคูบาทาโร่ <laughs> นะครับผมก็ได้เดินทางนะครับผมมาที่เกาะบากีเพื่อมาทักทายนะครับผมบอสที่ต้องเรียกได้ว่ามีความแข็งแกร่งขนาดนักดาบอันดับหนึ่งของโลกเนี่ยยังถือว่ารับมือลำบากหยิบวิชาดาบคู่มาครับฟันซะหน่อยอ่ะเดี๋ยวก่อนตามหลักระดับมันต้องฟันไม่เข้าไม่ใช่หรอวะห่วยมันตายคอลอดเสยเลยบันเนี่ยต่อจากนั้นข้าก็ได้เดินทางมาที่โลกสองและก็แวะที่แมนชั่นแห่งหนึ่ง <laughs> จะเรียกว่าแมนชั่นก็ไม่ถูกที่โลกสองเขาเรียกว่าคาเฟ่ในระหว่างที่เราครับเดินดุมๆออกมาแบบไม่รู้อิโหนอิเหน่ครับอย่างที่ว่านะครับโลกสองเนี่ยมันเถื่อน <laughs> เดินออกมาได้แป๊บเดียวโดนซุ่มโจมตีซะงั้นเรียกได้ว่าโจมตีนะครับแบบให้เราเนี่ยไม่ได้ตั้งตัวกันเลยทีเดียว <laughs> ถ้าแบบนี้ก็จะมิดหลอดอยู่แล้วนะครับเนี่ยโอ้ยเกือบตายระเกินปุยมุ้ยเรียกได้ว่าเราเนี่ยครับต้องจุกหนีสุดชีวิตเลย <laughs> ถามว่าทำไมไม่สู้หรอครับผมโอ้ยเอาอะไรไปสู้เลือดเดือดน้อยขนาดนี้แต่ดูไปดูมาครับมันทำแม่งทำแม่งนะดูเหมือนว่าเราเนี่ยจะโดนสองคนรุมแต่ก็ยังไม่ชัวร์ว่าโดนรุมหรือเปล่าเราเองก็ไม่รอช้านะครับผมรีบกลับไปล้างแค้นกันเลยทีเดียวมานี่เลยวิชาดาบคู่โอเด้งเดี๋ยวก่อนเมื่อกี้ใช้วิชาหมัดด้วยไม่ใช่หรอฟ้าจะหนีไปไหนล่ะไอคนขี้คราดมานี่ซะดีๆด้วยความที่ว่าเราครับมีแค่วิชาดาบกับวิชาหมัดแต่อ c เซสซอรี่เนี่ยไม่ได้ใส่อะไรเลย <laughs> ก็รับมือยากหน่อยเหมือนกูเอาค่าหัวมาแจกเขาฟรีๆแต่ขอบอกเลยครับผมว่ารอบนี้เนี่ยเราเอาจริงแล้วดึงผลปีศาจนะครับผมผลบาร์กี้มาใช้พร้อมกับใส่วาคิลี่ <laughs> เรียกได้ว่า damage ครั้งนี้เนี่ยบอกเลยครับผมว่าเต็มสูบเต็มเผาถ้าเกิดแพ้รอบนี้เนี่ยไม่มีแก้ตัวแล้วนะเฟ้ยผมเองนะครับก็ไม่รอช้านะครับผมข้าน้อยเนี่ยมาเพื่อล้างแค้นแล้วบอกเลยครับผมว่าถ้าเกิดเราแพ้รอบนี้เนี่ยแสดงว่าเราเนี่ยกระจอกจริงแล้วในขณะที่ผมครับต้องเรียกได้ว่าได้เปรียบสุดๆเนี่ยแทบจะปิดฉากนะครับผมหรือฆ่าเขาได้แล้วเนี่ยเขานะครับผมกลับวิ่งหนีผมสุดชีวิตเลยแหมดูเอาละกันนะให้ภาพมันเล่าเรื่องพอจะฆ่าได้เท่านั้นแหละครับโอ้โหวิ่งหนีแบบอุตรุดอุตรุดขี้แตนบ้าสันกันเลยทีเดียวโอ้ยนะครับผมวิ่งไปสะพานแบบนี้ใช้ step เดียวนะครับผมไปเกาะกินแน่นอน <laughs> แล้วในขณะที่เรานะครับผมกำลังเดินทางไปที่สะพานเนี่ยเพื่อไล่ฆ่านะครับผมไอคนที่เลือดเหลือน้อยเนี่ยหรือคนที่กำลังวิ่งหนีเรานะครับผมสังเกตดูดีๆว่าเราเนี่ยโดนซุ่มโจมตีอีกแล้วเออมันเริ่มทำแม่งทำแม่งแล้วนะดูยังไงก็รู้ครับว่าไอหมอนี่เนี่ยมันจงใจฆ่าเราแล้วก็ปล่อยอีกคนนึงเนี่ยหนีไปพอมาถึงจุดนี้ครับบอกเลยว่าชัดเจนแล้วว่าสองคนนี้เนี่ยมันมาด้วยกันแหมเล่นมาตั้งนานเพิ่งรู้ว่าเราเนี่ยโดนรุมอยู่นะครับผมสองคนแบบนี้ก็ไม่ไหวนะเฟ้ยคนเดียวครับก็เรียกได้ว่าพอสู้ได้อยู่แต่สองคนเอาอะไรไปสู้มันละจะเกินปุยมุยแต่ก็ยังว่าเลยครับผมว่าข้าเนี่ยมันคือโคสกิโอเด้งนี่นะครับวิชาดาบกูกว่าจะได้แต่ละศพก็ใช้เวลานานเอาเรื่องอยู่ <laughs> ถ้าเกิดไม่รุมอะยังไงก็สู้ได้ แรกๆครับก็เป็นโคสกิโอเด้งอยู่หรอกแต่หลังๆเนี่ยเริ่มรั่วแล้วครับผมเล่นแบบผสมผสานเพราะว่าหัวร้อนซะเหลือเกิน <laughs> นะครับผมถ้าเกิดจะเล่นเนี่ยโคสกิโอเด้งแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยบอกเลยครับผมว่ามันใส่ไม่สุด ขอใส่ accessory โกงๆหน่อยละกันถ้าเกิดไม่ใส่อะไรเลยเนี่ยมันก็กระจอกเกินในระหว่างที่ข้าน้อยนั้นกำลังออกท่องยุทธจักรนะครับผมข้าน้อยก็กลับเห็นใครบางคนโอ้ยเดี๋ยวก่อนไอ้หมอนี่ทำไมมันลอยได้หรอฟ้าดูยังไงครับผมว่าไอ้หมอนี่เนี่ยมันก็โปรแท้แน่นอนมานี่เลยความแปดเปื้อนแห่งแคว้นวาโนะต้องสะสางให้สิ้นซาบแตกสวยไม่สวยอ้าวเดี๋ยวก่อนเมื่อกี้ที่แตกไปเป็นมอนหรอกเหรอ ดูเหมือนว่ามันจะรอดเนื้อมือข้าไปได้เออเออมันวาร์ปกลับขึ้นมาแล้วรีบสอยเลยนี่วิชาดาบคู่โอเด้งเจ้าจะหนีข้าไปไหนได้เราแล้วต้องเรียกได้ว่าตอนนี้นี่ครับผมคูบาโคสกิของเราเนี่ยเข้าสู่โหมดบ้าเลือดแล้วนะครับผมเรียกได้ว่าเห็นใครเนี่ยใส่หมดเลย <laughs> เพราะว่าเราเนี่ยเคยเป็นคนใจดีมาก่อนแต่โดนทำร้ายตอนนี้ใจมันเลยพัง เรียกได้ว่าเห็นใครใส่หมดเพราะว่าโลกนี้เนี่ยมันโหดร้ายถ้าจะอยู่โลกนี้ให้ได้เนี่ยก็คงจะต้องร้ายกว่าโลกอย่างที่บอกไปก่อนหน้านี้ครับว่าหลังๆเนี่ยผมเริ่มรั่วมากๆแล้ว <laughs> ออกทะเลไปไกลครับล่าสุดโคสกิโอเด้งเวอร์ชั่นผลพระมาดูเลยครับว่าเป็นยังไงตอนนี้นะครับผมก็เรียกได้ว่ามีความนัวนะครับผมที่แมนชั่นโลกสามนะครับผมเราเองก็ไม่รอช้ารีบแปลงร่างเป็นยูแมงกะซอไม่ใช่แปลงร่างเป็นผลพระแล้วก็ใช้วิชาดาบคู่โอเด้งไม่นะครับผมศิลปะการต่อสู้นะครับไม่ต้องมากมายอะไรนักนะครับผมเรียกได้ว่าแปลงร่างเป็นผลพระแล้วฟันซอยยิกๆเลยเดี๋ยวก่อนฟันมาตั้งมันทำไมมันไม่ขึ้น in combat ดูว่าเราฟันใครไม่โดนเลยครับเนี่ยโคสกิคุบะนะครับผมเรียกได้ว่าตอนนี้นะครับผมก็ถอยออกมาซะก่อนในขณะที่มั่นใจครับว่าตอนนี้เนี่ยมีการต่อสู้แน่นอนนะครับผมคูบาของเราเนี่ยก็เลยรีบมุ่งตรงครับไปเพื่อต่อสู้กับเขาเลยมาขอวิชาเสนอหน้าซะหน่อยนะครับผมดูสิครับว่าเราเนี่ยจะคิวใครได้หรือเปล่าเรียกได้ว่า step ของใช้ผลพระเนี่ยผมไม่ต้องมีอะไรมากมายเลยเพื่อนๆแค่แปลงร่างนะผมแล้วก็ฟันซอยทีๆแบบนี้สวยไม่สวยครับแตกไปหนึ่งนะครับผมบอกเลยครับผมว่ามันเกินปุยมุยเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนี่มันวิชากีตาร์ของบุ๊กทาโร่โอ้โหผสมผสานกับผลน้ำแข็งซะด้วยแต่ขอบอกเลยครับผมว่าแค่นี้เนี่ยทำอะไรข้าไม่ได้หรอกแรกๆครับก็มีมวยไม่กี่คู่แต่หลังๆเนี่ยเรียกได้ว่ามีความนัวครับและมั่วซั่วถั่วเล้งมากเลย <laughs> ไม่รู้เหมือนกันว่าตอนนี้เนี่ยมีกี่คนแล้วฮัฟมงพอจับจังหวะได้ครับเราเนี่ยก็ไม่รอช้ารีบโซนะครับผมเสนอหน้าเนี่ยไปไล่ฟันเขาเลย <laughs> นะครับผมเรียกได้ว่าใช้ผลพระเนี่ยก็เหมือนดาบสองคมนะครับผมจริงอยู่ครับที่ hitbox ของเราเนี่ยตีได้กว้างมากขึ้นหรือใหญ่มากขึ้นครับแต่เราเนี่ยก็เหมือนเป็นเป้านิ่งด้วยนะเพราะว่าตัวเราเนี่ยใหญ่เกินไป <laughs> แต่มันก็ไม่ใช่เด็กขานามือหรอกครับผมเพราะว่าเราเนี่ยก็ยังสามารถฟันได้สบายนี่วิชาดาบคู่โอเด้งด้วยนะครับพอได้แปลงร่างเป็นผลพระนะครับผมเรียกได้ว่า skill เนี่ยบางทีแทบไม่ได้กดเลยเน้นฟันอย่างเดียวเนี่ยเผลอๆแรงกว่า <laughs> นะครับผมผลน้ำแข็งแช่เราอีกแล้วมงรอบนี้ครับผมก็ไล่ฆ่าไปตามระเบียบนะใช้กีตาร์ของบุ๊กซะด้วยนะเลยบอกเลยครับผมว่าวิชาแกนี้เนี่ยทำอะไรข้าไม่ได้หรอกถึงแม้เลือดข้าจะเหลือน้อยเนี่ยแต่ข้าก็สู้ยิบตา มันจะจ้าสะเกินนี่สวยไม่สวยแตกไปอีกครับรอบสองต่อจากนั้นครับก็ไม่มีอะไรมากเรียกได้ว่าผมเนี่ยใช้วิชาดาบคู่ครับไล่ตบชาวบ้านเขาไปทั่วเลย <laughs> อย่างที่เห็นเลยครับว่าได้คิวมาแบบรัวๆเลยสเต็ปไม่ต้องเยอะเน้นฟันอย่างเดียวครับเราเนี่ยก็ได้คิวมาแหมนะผมไล่ฟันอย่างนี้อะดูหน่อยครับสเต็ปจุ๊บปั๊บอะไรไม่ต้องฟันอย่างเดียวก็เสียวได้อะเจอนี่หน่อยวิชาดาบคู่โคสกิโอเด้งถ้าไม่ต้มให้ร้อน หลังจากที่เราครับพอใจกับการไล่ล่าแล้วเนี่ยรอบนี้เนี่ยเราก็มาหาผลปีศาจที่เกิดในเซิร์ฟนี้กันซะหน่อย <laughs> เรียกได้ว่าระยะเนี่ยห่างเป็นพันกว่าเมตรเลยไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าผลปีศาจตัวนี้เนี่ยมันอยู่ที่ไหนครับเราจึงเลือกที่จะเปลี่ยนไปใช้ผลดอนะครับผม <laughs> ว่าแต่ผลดอมันอยู่ไหนวะเนี่ยหาไม่เจอเออจะผลแสงบินไปก็ใช้เรื่องใช้ผลดอนะครับในการตามหาแล้วกันนะครับต่อจากนั้นครับเลือกเข้าประตูวาร์ปก่อนเลยแล้วกันว่ามันไปอยู่ที่ไหนพอเข้าประตูวาร์ปมาครับแหมรู้สึกเหมือนมันจะมีความใกล้มากขึ้นลองวาร์ปไปที่เกาะแฮนคอกครับ <laughs> แต่ดูก่อนดูเหมือนว่ามันจะไกลกว่าเดิมสงสัยจะมาผิดทางแล้วหรอมั้งและดูเหมือนว่าจุดสุดท้ายที่เราเลือกวาร์ปมาครับก็คือเกาะเค้กนั่นเองแหมตอนนี้นะครับผมระยะเนี่ยห่างเพียงแค่สี่สิบกว่าเมตรเท่านั้น <laughs> ว่าแต่มันอยู่ตรงไหนหรอฟะเนี่ยหลังจากตามหามาสักพักครับตอนนี้เนี่ยเราก็เจอแล้วหีบ <laughs> ไม่ได้หาหีบหาผลปีศาจนี่นี่ครับผลปีศาจที่เรากำลังตามหา <laughs> แต่ใช่ว่าไปเป็นแค่ผลมืดเท่านั้นเหรอทันทีที่ครูบาของเราครับจะลองกดเก็บเพื่อใส่กล่องเนี่ยหรือใส่กระเป๋าครับแต่ดูเหมือนว่าเราเนี่ย <laughs> จะเก็บครบสูงสุดสี่ช่องแล้วเฟ้ยการผจญภัยในคลิปวิดีโอตัวนี้ครับของโคสกิคูบายเนี่ยก็จบประมาณเท่านี้แล้วกันใครที่ชื่นชอบนะครับผมอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผมลาไปด้วยท่าไม้ตายของโคสกิโอเด้งวิชาดาบคู่สิบหัดแดนสวรรค์สำหรับวันนี้ครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไปเลยครับบ๊ายบุย
จะไม่หนีโชคชะตาแม้ยากเท่าไร เพราะเราไม่ได้เดียวดายเธอจะยังมีฉันยืนข้างกายตลอดไป แม้เธอพบเจอความฝันอันทรมาน